โยฮันบทที่แปดข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ดพร้อมคำอธิบาย โยฮันบทที่แปดข้อหนึ่งแต่พระเยซูได้เสด็จไปยังภูเขามะกอกเทศ บทที่แปดข้อสองเวลาเช้าตรู่พระองค์ได้เสด็จเข้าไปในพระวิหารอีกและประชาชนทั้งปวงก็มาหาพระองค์พระองค์จึงทรงนั่งลงและสอนเขา โยฮันบทที่แปดข้อสามฝ่ายพวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสายจึงพาผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาจับได้ขณะกำลังเล่นชู้มายืนอยู่ตรงกลาง โยฮันบทที่แปดข้อสามคำอธิบายหนึ่ง กิตติคุณโยฮันได้เลือกบันทึกเรื่องราวเก้าประการเพื่อยืนยันว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นชีวิตและการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิตของมนุษย์ หกประการแรกซึ่งถูกบันทึกในบทที่สามถึงบทที่เจ็ดได้ประกอบขึ้นเป็นเครื่องหมายหมู่หนึ่งเป็นแบบเล็งว่าในด้านบวกนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นชีวิตและการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิต ให้เราบังเกิดใหม่อิ่มหนำรับการรักษารับการชุบชีพรับการเลี้ยงดูและดับความกระหาย อีกสามประการหลังซึ่งได้บันทึกไว้ในบทที่แปดถึงบทที่สิบเอ็ด ได้ประกอบกันขึ้นเป็นเครื่องหมายอีกหมู่หนึ่งซึ่งเป็นแบบเล็งถึงในด้านลบนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นชีวิตของเราช่วยเราให้หลุดพ้นจากสิ่งของทางด้านลบที่สำคัญ มีสามประการได้แก่ความบาปความตาบอดและความตาย เรื่องราวในบทนี้ได้เปิดเผยแก่เราถึงปัญหาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับความบาป คือหนึ่งต้นกำเนิดของความบาปคือมาร สองหัวข้อที่สำคัญสามประการของความบาปคือการเล่นชู้กับการล่วงประเวณีการฆ่าคนและการพูดมุสา ในเว็บข้อสามข้อสี่สิบเอ็ดข้อสี่สิบสี่ สาม การผูกมัดหรือการเป็นทาสของความบาป สี่ ผลสรุปหรือผลลัพธ์ของความบาปคือความตาย ห้า ใครไม่มีความบาป คือองค์พระผู้เป็นเจ้า หก ใครมีคุณสมบัติพอที่จะปรับโทษคนบาปได้ คือองค์พระผู้เป็นเจ้า เจ็ด ใครมีคุณสมบัติพอที่จะอภัยบาปของมนุษย์ได้คือองค์พระผู้เป็นเจ้า แปด ใครสามารถปลดปล่อยมนุษย์ให้หลุดพ้นจากความบาปได้คือองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ดำรงอยู่เป็นนิจคือเราเป็นที่ยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นบุตรมนุษย์ที่ถูกยกชูขึ้นบนกางเขนเพื่อแบกรับความบาปของเราฉะนั้นพระองค์จึงสามารถอภัยบาปของเรา ยิ่งไปกว่านี้องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าที่นิรันดร์ยังสามารถเข้าสู่ภายในเราเป็นชีวิตและความสว่างช่วยเราพ้นจากการเป็นทาสและความมืดแห่งความบาป เรื่องราวในบทนี้ยังได้บรรยายด้วยว่าศาสนาในเล็บซึ่งมีตัวแทนโดยพระวิหารข้อสองข้อยี่สิบ แห่งกฎบัญญัติในเล็บข้อห้าถึงข้อสิบเจ็ด ไม่สามารถปลดปล่อยมนุษย์ให้หลุดพ้นจากความบาปความตายได้ แต่พระเยซูผู้ทรงเป็นเราเป็นที่ได้กลายเป็นบุตรมนุษย์และถูกยกชูขึ้นบนกางเขน ก็มีเพื่อมนุษย์ที่ถูกพิษงูทำร้ายนั้น พระองค์ทรงสามารถกระทำในสิ่งที่ศาสนาและกฎบัญญัติไม่สามารถทำได้ บทนี้ให้เราเห็นว่าพระคริสต์ผู้ทรงเป็นเราเป็นที่ยิ่งใหญ่ผู้นี้ ไม่เพียงแต่เป็นปฏิปักษ์กับความบาปและความตาย แต่ยังเป็นปฏิปักษ์กับศาสนาและกฎบัญญัติอีกด้วย โยฮันบทที่แปดข้อสี่ เขาทูลพระองค์ว่าอาจารย์เจ้าข้า หญิงคนนี้ถูกจับได้ขณะกำลังเล่นชู้ โยฮันบทที่แปดข้อห้า โมเสสได้สั่งเราไว้ในกฎบัญญัติว่าให้เอาหินขว้างหญิงเช่นนั้นให้ตาย ส่วนท่านจะว่าอย่างไร โยฮันบทที่แปดข้อห้าคำอธิบายหนึ่ง ปัญหาของเขาในที่นี้ก็เหมือนกับบทที่สี่ข้อยี่สิบถึงข้อยี่สิบห้า บทที่เก้าข้อสองถึงข้อสาม คือเป็นเรื่องของความถูกผิดอันเป็นฝ่ายต้นไม้แห่งความรู้ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือความตาย ในวงเล็บเยเนซิสบทที่สองข้อสิบเจ็ด แต่คำตอบขององค์พระผู้เป็นเจ้าในข้อเจ็ดก็ได้ชี้นำพวกเขามาสู่ตัวของพระองค์เอง ผู้เป็นต้นไม้แห่งชีวิต ผลลัพธ์ก็คือชีวิต ในวงเล็บเยเนซิสบทที่สองข้อเก้า โยฮันบทที่แปดข้อหก เขากล่าวอย่างนั้นเพื่อล่อลวงพระองค์ หวังจะหาเหตุฟ้องพระองค์ แต่พระเยซูทรงน้อมพระกายลง เอานิ้วพระหัตถ์เขียนที่พื้นดิน โยฮันบทที่แปดข้อหกคำอธิบายหนึ่ง การที่พระเยซูทรงน้อมพระกายลงนั้น เป็นการแสดงออกอย่างหนึ่ง เพื่อต้องการให้พวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสายที่เย่อหยิ่ง และตั้งตนเป็นผู้ชอบธรรม ถ่อมตัวและสงบลงมา พระองค์อาจจะกำลังเขียนว่า ผู้ใดในพวกท่านที่ไม่มีความบาป โยฮันบทที่แปดข้อเจ็ด แต่เมื่อเขายังทูลถามอยู่เรื่อยๆ พระองค์จึงทรงยืดพระกายขึ้นตรัสแก่เขาว่า ผู้ใดในพวกท่านไม่มีบาป ก็ให้ผู้นั้นเอาหินขว้างเธอก่อน โยฮันบทที่แปดข้อแปด แล้วพระองค์ทรงน้อมพระกายลงและเขียนที่พื้นดินอีก โยฮันบทที่แปดข้อเก้า เมื่อเขาทั้งหลายได้ยินดังนั้น พวกเขาจึงออกไปทีละคนทีละคน เริ่มจากผู้ที่มีอายุมากจนเหลือแต่พระเยซูเพียงผู้เดียว และผู้หญิงนั้นก็ยังยืนอยู่ที่ตรงกลางนั้น โครงร่างขอไข่ ใครสามารถปรับโทษและอภัยบาปได้ บทที่แปดข้อสิบถึงข้อสิบเอ็ด โยฮันบทที่แปดข้อสิบ แล้วพระเยซูทรงยืดพระกายขึ้น แล้วตรัสแก่เธอว่า หญิงเอ๋ย พวกเขาไปไหนหมด ไม่มีใครปรับโทษเจ้าหรือ โยฮันบทที่แปดข้อสิบเอ็ด เธอจึงทูลว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่มีผู้ใด แล้วพระเยซูตรัสว่า เราก็ไม่ปรับโทษเจ้าด้วยเหมือนกัน จงไปเถิด ตั้งแต่นี้ไปอย่าทำบาปอีกเลย โยฮันบทที่แปดข้อสิบเอ็ดคำอธิบายหนึ่งอธิบายคำว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า หรือท่านเจ้าข้า โยฮันบทที่แปดข้อสิบเอ็ดคำอธิบายสอง พวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสายไม่อาจจะปรับโทษหญิงผู้นี้ได้เพราะว่าพวกเขาล้วนมีความบาป มีเพียงพระเยซูเท่านั้นที่ไม่มีความบาป และมีเพียงพระองค์เท่านั้นที่มีคุณสมบัติพอที่จะปรับโทษหญิงผู้นี้ ทว่าพระองค์ไม่ยอมปรับโทษเธอ